ไปแอบดูเขาอีกค่ะวันนี้ คนละตัว วันนี้คนละตัวค่ะ ตัวนั้นจะออกส้ม ตัวนี้จะออกเทา เทาดำ ชะเง้อและ ชะเง้อและหาปลา ไปแล้ว นั้นเขาก็ดักรอปลาหมอคางดำนะคะ ดักรออยู่นั่น เยอะมากเลยโซนทางนี้ปลาหมอคางดำ มองไปเนี่ยดำปืดๆไปเลยเนี่ย แต่กล้องไม่ชัดนะคะนะ จะเป็นปลาหมอคางดำ โซนทางนี้ เดี๋ยวนกตัวนี้เขาก็รอ ดักรอ กบตัวใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ กบ โอ้ ใหญ่มากเลย โอ้ กบค่ะ ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวเขาจะกระโดดไหม นั่น นกก็อยู่ใกล้ๆ วางดีๆเถอะ <laughs> กบไม่กลัวคนเนาะ ใหญ่มาก ดูกบตัวใหญ่ก่อนค่ะ ดูดิ กาดำจะทำอะไรเขาไหม นั่น นั่น มีกบ ตัวใหญ่มาก กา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  โอ้ กาดำ กาดำจ้องเลยค่ะ โอ้ ไม่ทำอะไร โชคดีไป โชคดีไปเจ้ากบ โชคดี โชคดีไป แต่อีกหลายตัวนะนั่น นั่น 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 นั่นน่ะ มาอีก มาอีก เอา เอา เจ้ากบ เจ้ากบ ระวัง ระวัง ระวังนะ สามเลย โอ้ ไม่มีใครกล้า <laughs> ไม่มีใครกล้า เอา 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 สาม เรียงสาม จ้องกบค่ะ เอา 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 จ้องกบ จ้องกบ เอา กบระวัง เฮ้ย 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 ไม่ถอยแล้วค่ะ ถอยแล้ว ถอย เอาถอย เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สงสัยไปเรียกเพื่อนมา อุ้ย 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 เจ้ากบตัวใหญ่ระวัง อุ้ย จะกระโดดไหมดูนะคะ อุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ เรียงเลยค่ะ นู่น เป็นกลุ่มเลย กลุ่มเลย ไม่มีใครกล้า สุดท้ายไม่มีใครกล้าทำอะไรเจ้ากบ อุ้ย ไปแล้ว อุ้ย ไปแล้ว กาดำไปแล้ว เฮ้ย ไปแล้ว ตัวที่สาม เอาตัวนี้มั่ง เอาตัวนี้ เอาไปอีก เหลือแต่เจ้ากบ ยังอยู่ โอ้ยังอยู่ ใหญ่มากค่ะ อุ้ยเหลืองเลย เจ้านกตัวนั้นก็หงอย <laughs> ไม่ได้อาหาร ไม่เหมือนนกตัวสวยเนาะอันนี้นกกระยางขาว นี่นกกระยางตัวขาวค่ะ ตัวนั้นสวยๆไม่รู้ไปไหน ตัวขาวนี่หงอยเลย ยังไม่เห็นได้ปลา เจ้ากบยังอยู่ เจ้ากบยังอยู่ค่ะ เดี๋ยวดูนกตัวนั้น นะ อยู่ไม่ไกลกันนะคะ ชะเง้ออยู่ นกตัวนั้น ไม่ได้กินหรอกไม่น่าตัวผอม ไม่ขยันหาเหมือนนกตัวสวย <laughs> นกตัวสวยก็ขยันเดิน อันนี้หดลงไปอีกแล้ว เจ้ากบใหญ่ก็ยังอยู่ รู้หาอาหารหรือว่าอะไร อยู่โอ้ย นั่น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 โยกตัวขึ้นแล้วโอ้ยหาอาหารหรือเปล่า โยกตัวกันแล้ว สงสัยรออาหารแน่เลยเนี่ย โยกตัวขึ้นแล้วค่ะ ใหญ่มาก สงสัยจะรอปลาหรือเปล่าเนาะ โอ้น่าจะใช่ โอ้ย เอาย่องแล้วนกตัวขาวเอา เอา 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 เอาได้ไหม เอา ไม่ได้ เอา เอา ไม่ได้ เอา เฉยไม่ได้เลย ย่องอยู่อย่างเดียว เนาะ ลุ้น ลุ้น ลุ้นค่ะ ลุ้น จะได้ปลาไหม ไอ้ เอา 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 เออ โอ้ย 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 เอา เอา ก้มต่ำลง ต่ำลง ต่ำลง นั่น ไม่ได้ โอ้ย หันหลังแล้ว เอามาแล้ว เอาไม่มา ไม่มา มาลุ้นเจ้ากบ เอามาลุ้นเจ้ากบ จะได้กินปลาไหม ยังนิ่งอยู่ <laughs> ยังนิ่งอยู่ค่ะ ยังนิ่ง ยังไม่กระโดด หันหลังให้นะทีเนี้ย นึกว่าเขาจะรออาหารเนาะ ดูปลาเล็กค่ะ ปลาเล็กเต็มฝั่ง ยุบยิบยุบยิบ ปลาหมอ ปลาหมอคางดำ เยอะเลยค่ะ ไม่ไปเลย กบตัวนี้ แล้วนกตัวนั้นก็ยังอยู่ <laughs> กบตัวนี้ก็ยังอยู่ โอ้ ใหญ่มาก เหลืองเลย ไม่ไปไหนเลย เฮ้ย ใหญ่เหลือเกิน ดูนกตัวนั้น ดูนกตัวนั้น ยังไม่ได้อะไร โอ้ ไม่ขยันเหมือนนกตัวสวย เดี๋ยวจะไปหานกตัวอื่นดีกว่า กบเหลือง <laughs> โอ้ บรรยากาศในบึง บรรยากาศรอบบึงใหญ่นะคะ รอบบึงใหญ่ มองลงไปในน้ำเลยค่ะ เห็นปลาไหลด้วยนะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ปลาไหล ปลาไหล นั่นน่ะ นั่น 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 นั่นน่ะ ปลาไหลเลื้อยขึ้นมานั่น นั่น นู่น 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 ไปแล้ว นู่น แต่ปลาหมอนี่เยอะ ปลาหมอคางดำ นี่ปลาหมอคางดำ กลุ่มกลุ่มเลยค่ะ นู่น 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 โอ้โห รอน้ำฝนแน่เลย อุ๊ย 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 ภาพไม่ชัด ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว อุ้ย <laughs> ปลาหมอกระโดด โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ในบึงวันนี้ค่ะ ในบึงวันนี้เก็บภาพบรรยากาศ ทั้งปลาทั้งกบ ทั้งนก ไปแล้วค่ะ นู่น นกตัวขาวก็ไปนู่นแล้ว นู่น นู่น เจอกันคลิปหน้าค่ะ คุณยายกับหลานๆ JR ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ กดไลค์ กดเลิฟ กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ คุณยายกับหลานๆ JR ขอบคุณมากๆ ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศ <laughs> วันนี้เห็นปลาหมอคางดำก็เลยนั่งจ้องนานหน่อยค่ะ เยอะเลย เยอะ ดูค่ะ ดูเต็มไปหมดนั่นนี่ เนี่ย อู้ย กลุ่มเป็นกลุ่ม ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ